เป็นพิธีกรเจองานเช้ามากๆ ต้องทำยังไงมาค่ะ วันนี้ปิงปองจะพาไป Walk One Day with me กับปิงปองนะคะ วิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดคือตื่นแล้วออกแต่เช้าแล้วแกวันนี้คืองาน แจ้งวัฒนะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ารถติดมากแต่เป็นพิธีกรเนี่ยคือเราห้ามสายนะคะไปลุยจ้าไปจ้า การเอาตัวรอดงานด่วนของเราเนี่ย อันนี้ปองมาถึงหน้างานแล้วนะคะ คือตลับนี้เลย ปองใช้แบบบ่อยมากๆ มันเร็ว มันง่าย ตัวนี้คือ Flawless Fit ของ COVERMARK นะคะ เป็นรองพื้นแบบตลับ ไม่ใช่แป้งตลับนะ เห็นแบบเนี้ยคือมันเป็นรองพื้นแบบตลับทุกคนที่ปองชอบมาก เพราะว่ามันให้ความชุ่มชื้นดีมาก ปองเป็นคนผิวแห้งนะคะ แล้วก็มีกระเยอะ ตัวเนี้ยคือมันแบบปกปิดได้ดีมากๆ แต่ว่าก็ยังให้ความชุ่มชื้นทำให้หน้าดู glow มันพกพาง่ายทุกคนดูตลับมันดีเนี่ย มันอาจจะเยินนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้มาจริงๆ ตัวเนี้ยปองใช้เบอร์ เอฟ เอ็น สามสิบ นะคะ ทุกคนใครสีผิวเดียวกับปองก็คือใช้ได้เลย วิธีการใช้งานของเขาปาดตบจบเลยปาดมาแค่นี้พอ เห็นไหมนี่ลงไป เนี่ยของปองอ่ะปองก็คือจะปาดเนี่ยค่ะแค่นี้เลยทุกคนนี่ปาดตบจบไปเลย ตึงตึงตึงเดี๋ยวนะมันดูช่ำ glow แบบนี้เลยแก สวยมากไปไปแต่งหน้ากันต่อจ้า
ถึงงานแล้วนะคะ แล้วก็แต่งหน้าเสร็จแล้วทุกคนโรมากเข้าไปทำงานกันนะคะ บรรยากาศในงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวปิงปองพาไปดูกันค่ะ
เลิกงานแล้วจ้า ไปจ้า ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนนี่เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ แต่งหน้ามา สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะคะหน้าก็ยังอยู่ดีอยู่เลย แต่ว่ามันก็จะมีความแบบมันๆวาวๆอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เนี่ย Walk One Day with me กับการทำงานพิธีกรที่วันนี้คือ all day ทั้งวันจริงๆ เหนื่อยหน่อยแต่ว่าสนุกคลิปหน้าอยากให้ปิงปองพาไปไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย